ไหน คุณโก้คุณโก้
เชิญพี่อิงธนดาคุณโรจน์ครับ
ค่ะ
คนดูเยอะจังอะกองทัพอะทำไมคนดูค่อยขวัญเยอะจังอะ
เอาไปอารุโรเชิญเลยครับ
คนดูกองทัพเยอะมากอะ
เร็วสปอนเซอร์จะหมดแล้วอิงฟ้าจะเมาแล้ว คุณแบงค์ได้เดี๋ยว
พี่ขวัญดีใจนะคนมาดูดูกองทัพเยอะๆแต่ว่าบางทีพี่ขวัญก็ขอโทษที่บางทีพี่ขวัญแบบ
ทีเนี้ยสิบหกซี่นะสำหรับผู้
ไม่น่ารักกับทุกคนอะเนาะ
ชนะเลิศระดับ
ไม่ได้ติดตามพี่ฟ้าตลอดไม่ได้ติดตามพี่ฟ้าทุกงานไม่ได้ support พี่ฟ้าทุกงานอะไรอย่างเงี้ย แต่แฟนคลับก็ยังจะแบบเอ้ยเรียกร้องให้แฟนไอ้กองทัพมีอยู่อะไรเงี้ย
มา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 เรียนเชิญทางทางออบเจกต์คลินิกมอบรางวัลพิเศษเลยครับ คุณกุ๊กคุณกุ๊กอยู่ไหนครับคุณกุ๊กเออร่าคลินิกสาขาบางแสนครับ
ขอบคุณอิงฟ้าครับขอบคุณมีเทพราชครับพักก่อน
อ่าถ้าไม่มีพี่ขวัญแล้วทุกคนไปติดตามบ้านหลักได้เลยนะอยากให้ทุกคนไป support บ้านหลักเยอะๆเนาะ อยากให้ทุกคนไป support บ้านหลักเยอะเพราะว่าตอนนี้ donate บ้านน้องชาน่าจะยังไม่จบเนาะ
ดีครับ
ให้ทุกคนไป support เยอะๆซึ่งเดี๋ยวพี่ขวัญบอกว่าให้สปอนไป support บ้านหลักเนาะจะไม่
ขอมอบแค่รองสองก่อนนะครับ
อ่าที่ถอยหมดประโยชน์แล้วถอยค่ะถอยค่ะ
แต่ว่าไม่รู้เขาจะ support ไหมก็แล้วแต่เขาเพราะเงินเขาเนาะพี่ขวัญก็พูดอะไรมาเยอะไม่ได้
เร็วๆค่ะพอแห้งแล้วคุณจะไปกินเหล้าแล้วเร็วๆค่ะ อันนี้ต้องขอบคุณรางวัลพิเศษจากเออร่าคลินิกสาขาบางแสนและคลินิกเปิดใหม่นะครับ ต้องจำมาได้ เบอร์สิบสองขูดหินปูนดูแลสุขภาพฟันตลอดหนึ่งปีค่ะ
ขอบคุณครับต่อไปออฟเจกมอบรางวัลพิเศษให้กับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับ
เรียกไม่ได้เรียกไปไฟฟ้าก็ไม่ยินทุกคน
ติดค่าช้างยังไงครับพี่จอน
ไฟฟ้าไม่ยินหรอกเสียงเราอ่ะ
พี่จอนอยู่ไหนคะเปลี่ยนเพลงด่วนค่ะ อิงฟ้าอยากได้โจโจ้ค่ะ
ทุกคนป้าพี่ขวัญ ป้าพี่ขวัญอยากไป
ถ้าเปิดเพลงโจโจ้จะเห็นอิงฟ้าขึ้นบนเวทีนะคะ เรียบร้อยลูก มาเดี๋ยวเราเซเลบรต เต้นโชว์เลยค่ะ อ๋อ จะออกโคล่าเหมือน
ขอน้ำเปล่าได้ปะ อยากกินน้ำเปล่าอ่ะอยากกินน้ำเปล่าอ่ะไม่กินละ
สวยของเออร่าเราสวยทุกคนก็สวยได้
กูบอกเลยการไลฟ์สดไม่มีใครตามใจพวกมึงแล้ว กูบอกเลยไม่มี
อ่ารีบๆให้คุณบอยเลยค่ะ ได้เลยนะคะพี่บอยเชิญข้างหน้าค่ะคุณบอยเชิญข้างหน้าค่ะสักขีพยาน
อ่าใครจะให้ดอกไม้ปีนี้เชิญนะคะ อิงฟ้าอยากเห็นอิงฟ้าเต้นจังเลยอ่ะ พี่คิงเอาเงินมาเอาเอาเงินมาพันแก้วทั้งสองพัน ให้อิงฟ้าดื่มหน่อย โอ้
เอาลงได้ปะวะ
เห็นอิงฟ้าเต้น ขอบคุณเพอร์ล่ามากนะคะขอบคุณเพอร์ล่ามากมาก ที่หนึ่งได้ฟิลเลอร์อีกหนึ่งแสนดูหน้าที่หนึ่งเขาก่อนจะฉีดอะไรอีก อย่าไม่แบ่งกันลูก เอออิงฟ้าต้องเงินมาแล้วค่ะคุณยังไม่ได้เลยค่ะ
บอกเลยไม่มีใครไลฟ์สดได้ขนาดนี้เลย เฮ้ยทุกคนไปดูอย่ามาดูยังไม่สุด มีใครชัดกว่านี้ไหมมีใครชัด คุณคนไปดูช่องที่ชัดกว่า ไม่ขวัญขวัญพูด
กินเหล้าแล้วค่ะ ทานรับดอกไม้หน่อยทานทาน
เชิญค่ะพี่ใหม่ค่ะเชิญพี่ใหม่ค่ะ
ใครได้ดอกไม้พี่ดีเชิญค่ะ
เชิญค่ะพี่ใหม่เชิญอยากได้ประจวบคีรีขันธ์เชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะอ่าอ่าเดินค่ะเดินค่ะอย่าหยุดค่ะเดิน
ค่ะ
ทุกคนไปดู
ครับพี่จะรับของค่ะ
มาดิ
ขอบคุณครับ
เข้าเลยค่ะนี่กำลังเข้าเลยจ้า
อันนี้ให้ใครครับคุณหมอ อ๋อสี่แสนห้าให้ใครครับ อันที่หนึ่งรับสี่แสนห้าค่ะ เชิญค่ะ มาเลย มาแล้วที่หนึ่งรับสี่แสนห้าก่อนค่ะ อาวีเนียสิบหกที่นะคะมาลูกมา รอแป๊บนึงนะคะ
เฮ้ยทุกคนไม่มี
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ไม่ทีมงานต้องมืด
สองหมื่นสีเหลืองสองหมื่นสีเหลือง
สิ แล้วใครว่าสองมือสีเหลืองเหรอ
เอาตัวเองสีอะไรตัวเองสีอะไร
เอ้ ย อยู่สีเหลือง
พี่ขวัญอยู่สีอะไรก็เอาไปสองหมื่นจบ
ไอ้มีขวัญเหรอไอ้
กองทัพไงต้องให้กองทัพก่อน
เอ้ยมันจะเอ้ยพีดีราชบุรีเว้ย
ไปจัดไป
เอ้ยพีดีให้เราสองหมื่นเดี๋ยวบอกให้กองทัพก็ระบุกองทัพไอ้สัตว์เดี๋ยวคุณอยู่คุณ เขาคุยกับใครอ่ะ นี่ไม่คุยด้วยนะคุยกับใครอ่ะนี่ไม่คุยด้วย
อะไรผัดไทยวะ อะไรผัดไทยวะ
หรือว่าต้องให้พี่พี่บีเอ็มไปติดต่อบ้านหลักแต่ไม่รู้พี่ขวัญพี่ขวัญไม่รู้ว่าพี่บีเอ็มเขาโอเคกับบ้านหลักไหมหรือเปล่านะ เพราะเราอ่ะเรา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 สนิทกับบ้าน บ้าน ไม่คุยไม่คุยพี่ ก็ก็บอกเขาให้กองทัพไง สองหมื่นเยอะนะทุกคน
ขอลำวงสักหนึ่งรอบอิงฟ้าบอกว่ากูก็จะจะปวดหัวแล้วค่ะ เอาใจไม่ถูกเพราะยังเล่ายังไม่ถึงเนี่ย
ไม่ไม่มีกองทัพ
อิงฟ้าขอลำวงหนึ่งรอบครับ
ไม่มีใครไลฟ์สด
ร้องเองเลยค่ะใครร้องเองค่ะ ร้องเองค่ะ ถ้าถ้าถ้าไม่ร้องเองใครเอาน้ำเข้าสีแมวก่อนนะคะ ถ้าผู้ชายสายมา
ข้างหลัง ไม่ทุกคนไปดูบ้านหลักกันเยอะๆนะ ทุกคนต้องโซมไปดูบ้านหลักเยอะๆห้าพันคนน่ะย้ายไปอยู่บ้านหลักกันเยอะๆนะ เพราะว่าต่อไปเดี๋ยวมันจะโม่ ก็อย่างที่บอกเดี๋ยวว่าบ้านกู้ เฮ้ยห้าพันคนออกไปสิ เอ้ยอย่าอย่า เอ้ยทักทายพี่ฟ้าเร็วเร็ว สวัสดีครับ